ทุกๆคำสอนนะครับของพ่อเนี่ยใช้ได้จริงเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นพอเพียงนะครับ หรือการใช้ชีวิตต่างๆนะครับในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านอีกนะครับก็ที่เราเห็นกันอยู่ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ คือเยอะมากจนไม่รู้เลยว่าทำไมพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยถึงทำเยอะขนาดนี้ครับ
ค่ะ
สิ่งที่พ่อหลวงอยากที่จะให้พวกเราคนไทยทำกันมากที่สุดคือการที่ เห็นคนไทยรักกันสามัคคีกันค่ะ
สิ่งหนึ่งนะคะตั้งแต่ที่พวกเราเกิดมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พวกเราเปิดทีวีดูเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงรักพระองค์ท่านขนาดนี้จนมาเห็นพระราชกรณียกิจนะคะที่ท่านได้ทำจนเราได้แบบว่ามีผืนแผ่นดินที่ได้อยู่ดีกินดีและใช้ชีวิตแบบดีๆก็เพราะสิ่งที่พระองค์ท่าน ทำไว้นะคะก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะคะก็คือให้ทำตามรอยพระราชดำริของท่านเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปตามที่ท่านได้ดำริไว้อะค่ะ
ค่ะ